Clear sky.
อ่ะก็สวัสดีนะครับ สวัสดีครับมิตรรักนักลงทุนทุกท่านครับผม เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับบังมีนนะครับ มาพร้อมเทคนิคดีๆ ที่จะนำมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้จะ บังมีนจะเปลี่ยนเทคนิคใหม่นะครับ เป็นเทคนิคบาคาร่านะครับ เพราะว่าทำไฮโลมาประมาณ สิบสี่ สิบห้า คลิปแล้วนะครับ บังมีนจะเปลี่ยนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฮโลบาคาร่าเสือมังกรรูเล็ตนะครับ แต่เทคนิคบังมีนยืนพื้นเลยคือสู้สี่ไม้นะครับ เทคนิคบังมีนคือเทคนิคหลักเลยคือจะทำแบบไหนก็ช่างบังมีนจะใช้เทคนิคสู้สี่ไม้ตลอดนะครับ ทุกท่านเข้ามาชมนะครับ ว่าบังมีนจะเอาเทคนิคสู้สี่ไม้มาใช้กับเกมบาคาร่าได้ไหมนะครับอ่า แต่ก่อนอื่นนะครับบังมีนขอแนะนำก่อนนะครับสำหรับใครที่ ไม่เข้าใจนะครับ ไม่เข้าใจแล้วว่า คืออธิบายแล้วครับ ถ้าบังมีนอธิบายแล้วท่านไม่เข้าใจนะครับบังมีน อยากจะบอกว่า อยากให้ทุกท่านนะครับ เข้ามาอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะครับ ในกลุ่มนี้เราจะนำเล่นนะครับ แบบไหนครับ คือเราจะไลฟ์สดพูดคุยกับท่าน แล้วก็นำเล่นพาท่านบวกเองนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าท่านจะเล่นไม่เป็นนะครับ ไม่เป็นขนาดไหนนะครับ ไม่เป็นขนาดไหนเราเราก็นำท่านเล่นได้นะครับ เราจะบอกเลยว่าเปิดนี้แทง banker นะ เปิดนี้แทง player นะ เอาแบบนี้เลยนะครับ เหมือนจับมือวางเลยครับ คือท่านจะได้ยินเสียงเซียนพูดคุยกันแบบสดๆนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มจริงๆนะครับ กลุ่มที่บางมีเป็นเซียนอยู่ในนี้ แล้วก็มีเซียนต่างๆอีกอยู่ในนี้อีกเป็นสิบสิบเซียนนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่ชอบอ่า คือไม่ใช่ไม่ชอบนะครับ คือเหมือนกับว่า เล่นแล้วอ่า เล่นอ่าพนันเล่นคาสิโนแล้วมันไม่ถูกใจถูกอกถูกใจ เราก็มีอ่า ทีเด็ดซูเปอร์ วี ไอ พี ฟุตบอลให้ท่านได้นำไปลงทุนกันนะครับเผื่อท่านจะชอบอ่าซูเปอร์ วี ไอ พี ฟุตบอลนะครับ ท่านก็สามารถนำไปลงทุนกันได้นะครับสำหรับคนที่ชอบฟุตบอลนะครับอ่า ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้ใครสนใจนะครับ ใครสนใจ add ไลน์ ไอ ดี บางมีนมานะครับ B A N G M E E N หกเก้า นะครับบางมีนหกเก้า นะครับ add ไลน์ ไอ ดี บางมีนมานะครับ เดี๋ยวบางมีนจะบอกว่าวิธีเข้ากลุ่มท่านจะต้องทำยังไงนะครับอ่ะมากันเลยครับ ไปที่ บาคาร่านะครับวันนี้เป็นคลิปแรกครับ คลิปเริ่มต้นเลยนะครับสำหรับเทคนิคบาคาร่านะครับ พยายามจะหาเทคนิคหลายๆเทคนิคมาแนะนำทุกท่านนะครับ การเล่น <coughs> ออนไลน์นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นอธิบายก่อนนะครับ การเล่นออนไลน์อันดับแรกเข้ามาแล้ว ตั้งเป้าไว้ก่อนเลยนะครับ ท่านตั้งเป้าไว้ก่อนเลยว่าท่านต้องการเท่าไหร่นะครับ อย่างบางมีนวันนี้ บางมีนต้องการ สามร้อยถึงห้าร้อย บาททำไมถึงบอกว่า สามร้อยถึงห้าร้อย บาท บางมีนพูดอยู่ทุกคลิปนะครับว่าที่บางมีนบอกว่าต้องการ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท เพราะว่า เราจะพอใจที่ยอดไหนก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องสามร้อยก็ได้นะครับท่านเข้ามาแทงปุ๊บท่านถูกหนึ่งร้อยบาทท่านได้เงินหนึ่งร้อยบาทท่านสามารถเลิกได้เลยครับหรือท่านได้สองร้อยบาทท่านพอใจที่สองร้อยบาทท่านก็สามารถเลิกได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องให้ถึงเป้าห้าร้อยบาทหรือสามร้อยบาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันอยู่ที่ท่านนะครับท่านจะเลิกตอนไหนอยู่ที่ท่านมันตรงนี้แหละครับมันจะยากที่สุดคือถ้าท่านเล่นได้แล้วท่านไม่ยอมเลิกเนี่ย การตัดสินใจของท่านไม่ดีคือ เอาชนะความโลภของตัวเองไม่ได้แบบนี้นะครับเล่นเท่าไหร่ก็หมดนะครับบอกได้เลยว่าเล่นเท่าไหร่ก็หมดกล้าการันตีให้เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีร้อยหมดร้อยมีล้านหมดล้านนะครับเล่นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น เล่นบวกเรียบร้อยแล้วตัดใจเลิกเลยครับอย่าไปเล่นนานเพราะพนันออนไม่ว่าพนันออนไลน์หรือพนันจริงๆนะครับถ้าท่านยิ่งเล่นนานเท่าไหร่ ท่านยิ่งจะมีโอกาสเสียมากเท่านั้นนะครับอ่ะมากันเลยครับมาที่โต๊ะนี้แหละครับ <coughs> อ่ะก่อนอื่นนะครับทันไหม ทันนะครับสตาร์ทที่ตัวสองร้อยบาทนะครับใส่ไปที่ player นะครับบังมีนจะสู้ที่ player สี่ไม้นะครับเพราะอะไรนะครับสังเกตไหมครับ ส่วนใหญ่นะครับ player จะมาแค่สองตัดนะครับขีดไม่สวยให้เข้าใจนะครับ player จะมาแค่สองตัดนะครับ เพราะฉะนั้น บังมีนคิดว่าน่าจะออก player นะครับเปิดนี้ เอ้ยไม่ใช่ player ดิ banker นะครับส่วนใหญ่ข้างหลังนี่จะออกมาแค่สองตัดหรือเม็ดเม็ดหรือสองเม็ดนะครับไม่ใช่ player นะบังมีนมองผิดนะเป็น banker นะครับ <coughs> อ่ะออกอะไร โอ้โหบล็อกแปด บล็อกแปดไม่เป็นไรนะครับเราสู้ใหม่นะครับสู้ที่ player เหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้อธิบายผิดนะครับเดี๋ยวอธิบายใหม่นะ อ่าพอดีเลยออก แนวเข้าไพ่สามสองหนึ่งนะครับเมื่อกี้เราเสียสองร้อยบาทนะครับเปิดนี้เติมไปเป็นสี่ร้อยบาทนะครับทบไปด้วยนะครับอย่าลืมทบไปด้วยสู้สี่ไม้หมายถึงเราต้องทบสู้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะชนะนะครับ อ่ะ เมื่อกี้ที่ผมเบนบอกนะครับเห็นไหมครับว่า กราฟไพ่เนี่ยมันจะมาแค่สองตัดนะครับสำหรับอ่า banker นะครับเปิดนี้มันล้นมาเม็ดหนึ่งแล้วครับเปิดนี้ยังไงก็ออกถ้าไม่ออกสู้ทบไปเรื่อยๆสู้จนกว่าจะครบสี่ไม้นะครับยังไงท่านก็ชนะครับภายในสี่ไม้เนี่ย คอยดูจะเป็นแบบนี้ไหมนะครับอ่ะของเราโค้งของมันแปดอีกแล้ว อะไรวะอ่ะของเราเก้ารอแล้วครับอย่าเก้านะ อ่ะสวยครับเห็นไหมครับยังไงมันก็ออกครับยังไงมันก็ออกนะเทคนิคเนี่ยอ่านกราฟขาดนะครับท่านต้องอ่านกราฟล่วงไอ้ก่อนหน้านั้นนะครับเห็นไหมครับว่า กราฟก่อนหน้านั้นเนี่ยมันจะมีแถวยาวอยู่แถวเดียวนะครับแถวยาวอยู่แถวเดียวซึ่งมันนานมาแล้วนะครับหลังจากนั้นมาไม่เคยออกแถวยาวมาเลยครับไม่เคยออกแถวยาวมาเลยมีเม็ดนึงนะครับเห็นไหมครับนี่เม็ดนึงนะ แล้วก็ตัดมาสองเม็ดสองเม็ดนะครับแล้วก็มาตรงนี้สองเม็ดแล้วที่บางมีแทงไม้แรกไปนะครับอันนี้อธิบายละเอียดเลยนะครับอันนี้ที่บางมีแทงไม้แรกไปแล้วก็มันมันติดแดงมาเม็ดนึงนะครับ อีกเม็ดนึงบางมีถึงบอกว่ามั่นใจว่ายังไงมันก็ต้องออกที่ player นะครับนี่ครับ อันนี้คือวิธีหาเงินง่ายๆวิธีหนึ่งครับตอนนี้บวกสองร้อยบาทแล้วนะครับเดี๋ยวขออีกสักไม้สองไม้นะครับเดี๋ยวจะอธิบายแบบนี้แหละไปเรื่อยๆนะครับ ชนะแล้วทำไงครับชนะแล้วไม่ต้องอยู่ห้องเก่าครับย้ายห้องใหม่กลับไปดูกราฟไพ่เห็นไหมครับท่านได้เปรียบครับท่านเล่นออนไลน์ท่านไม่จำเป็นต้องไปนั่งแช่โต๊ะเดียวนะครับหาเขาไพ่เล่นก็ได้นะครับอ่ะ โต๊ะนี้ก็สวยนะครับ โต๊ะนี้สวยกว่าเว้ย ทันหรือเปล่าอ่ะโต๊ะนี้ก็ได้นะครับสู้แดงไปครับสู้แดงไปสี่ไม้เหมือนเดิมครับสู้แดงสี่ไม้นะครับไม้นี้ถ้าแพ้เราทบไม้อีกไม้หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเอ่อถ้าเปิดนี้เราแพ้นะครับเราชนะเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราแพ้เราก็ทบเพิ่มไปหนึ่งไม้ถ้าเราแพ้อีกเราก็เพิ่มนะจนกว่าเราจะชนะนะครับภายในสี่ไม้ยังไงก็ชนะนะครับวันนี้บังมีนพูดออกจากเบอร์เบอร์งงๆหน่อยนะออกจากเพี้ยนๆเพราะว่าเปลี่ยนแนวนะครับวันนี้ปกติทำไฮโลมานะครับวันนี้เปลี่ยนแนวลองมาทำบาคาร่าดูไม่ใช่ลองนะครับคือทำอยากให้ทุกท่านรู้ครับว่าเทคนิคแบบนี้มันใช้ได้จริงครับสู้สี่ไม้นะครับเทคนิคสู้สี่ไม้ อ่ะเสียครับเสียแล้วทำยังไงเสียแล้วก็ สู้แดงเหมือนเดิมครับเสียแล้วก็สู้แดงเหมือนเดิมเทคนิคสู้สี่ไม้ครับแบบเดียวกับไฮโลเป๊ะครับ ไม้แรกเสียเท่าไหร่ครับไม้แรกเสียสองร้อยบาทไม้ต่อไปเราก็ทบเพิ่มไปเป็นสี่ร้อยบาทนี่ครับแค่นี้ครับกดยืนยันนะครับเพราะอะไรนะครับนี่เห็นไหมครับ ก็ กราฟไพ่มันเรียงกันมาขนาดนี้นะครับ มันก็ต้อง มีโอกาสที่จะออก banker นะครับภายในสี่ไม้ยังไงท่านมันก็ออกแน่นอนนะครับแทงทบไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะออกนะครับ แทงทบไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะออกท่านคิดว่าท่านทำได้ไหมครับถ้าท่านทำได้ท่านก็มีเงินแหละครับ ต้องแต่อันดับแรกคือสำคัญเลยคือท่านต้องมีทุนพอที่จะทบครบสี่ไม้นะครับต้องทบสู้จนครบสี่ไม้นะ ออกอะไร อ่าของเราหกแต้มนะครับของเราหกแต้มของมันอะไรโก๊กโก๊กไป อ่าของมันเหลือแต้มโหลดแล้วอ่าสวยครับเห็นไหมครับชนะแล้วเห็นไหมครับชนะไม้สองอีกแล้วนะครับ ยังไงก็ชนะนะครับภายในสี่ไม้ท่านเห็นไหมล่ะครับว่าเทคนิคแบบนี้มันง่ายขนาดไหนครับสู้สี่ไม้ได้หรอครับ เจอเปิดไหนไอเจอกราฟแบบเนี้ยเจอกราฟแบบไหนก็ช่างท่านเห็นคิดว่ามันจะออก banker ใช่ไหมหรือมันจะออก player ใช่ไหมถ้ามันคิดว่ามันออก banker ท่านก็สู้ banker สี่ไม้ถ้าท่านคิดว่ามันจะออก player ท่านก็สู้ player สี่ไม้นะครับ อ่ะง่ายๆนะครับแบบนี้ตอนนี้บวกมาสี่ร้อยบาทนะครับบวกมาสี่ร้อยบาทย้ายโต๊ะครับไม่ต้องไปเล่นโต๊ะเดิมนะครับท่านเล่นโต๊ะไหนก็ได้ครับท่านเล่นออนไลน์นะท่านไม่ได้เล่นออฟไลน์เพราะฉะนั้นท่านสามารถย้ายไปเล่นได้ทุกโต๊ะนะครับ อ่ะ มาโต๊ะนี้บ้าง ไพ่แบบนี้สวยนะครับไพ่แบบนี้สวย สู้ไปที่ banker เหมือนเดิมนะครับสู้ banker สี่ไม้ครับสู้ banker สี่ไม้ เดี๋ยวจะสู้ให้ดูนะครับอันนี้เมื่อเมื่อกี้บวกไปสี่ร้อยแล้วนะครับอันนี้ถ้าบวกรอบนี้อีกก็เป็นหกร้อยนะครับทำไมบังมีนถึงสู้ที่ banker ครับ อ่านกราฟดูสิครับดูกราฟสิครับยิ่งกราฟออกปิงปองแบบนี้นะบังมีนคิดว่าน่าจะออก banker ถ้าไม่ออก banker มันจะติดมามันก็ติดมาแค่เม็ดเดียวนะครับมันน่าจะออกนะครับไม่ต้องกลัวนะครับสี่ไม้ยังไงท่านก็ชนะนะครับของเขาห้าแต้มของเราสามแต้ม เปิดสามขาไปโหลดสองขาสามขาไปโหลดอ่ะไม่เป็นไรของเราสองขามา โอ้โหไม่ชนะนะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวสู้ไม้สองนะครับเดี๋ยวสู้ไม้สองลงมาแค่นี้แหละท่านไม่ต้องกลัวนะครับมันไม่ลงไปเกินนี้แล้วนะ เมื่อกี้เสียเท่าไหร่ครับเมื่อกี้เสียสองร้อยนะครับท่านต้องทบสี่ร้อยบาทนะครับ ย้ำอยู่ที่เดิมแหละครับสี่ไม้นะครับโอกาสชนะเราเยอะกว่าแน่นอนครับไม่ต้องกลัวนะ โอ้ยตะเบงเสียงคอแห้งเลย เปิดนี้เราสู้สี่ร้อยนะครับเปิดต่อไปเปิดต่อไปสมมติเปิดนี้เราเสียเปิดต่อไปเราต้องสู้แปดร้อยนะครับเปิดแปดร้อยถ้าเราเสียเราต้องสู้ หนึ่งพันหกร้อย นะครับสู้ให้ครบสี่ไม้ครับย้ำ banker ที่เดิมนะครับย้ำจนกว่ามันจะออกนะครับ มาดูกันว่าจะออกไหมอ่ะของมันเปิดแปดของเราเปิดสี่ อ่ะของมันโหลดเหลือสี่แต้มนะครับของเราอ่ะสวยครับป๊อกเก้าเห็นไหมครับชนะไม้สองอีกแล้วนะครับชนะแล้วทำไงครับชนะแล้วย้ายนะครับทำไมบางมีถึงมั่นใจว่ามันภายในสี่ไม้ยังไงมันก็ชนะนะครับท่านดูไพ่สิครับ ไพ่ตั้งแต่ เริ่มต้นมานี่ออกแค่นี้นะครับเออออกมาตัดมาแค่ห้าเม็ดนะครับหลังจากนั้นมานะครับ ไม่ว่าจะออกแดงหรือน้ำเงินไม่เกินสองเม็ดหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจว่ายังไงไม่เกินสองเม็ดมันออกแน่นอนนะครับอ่าแค่นี้นะครับเราบวกหกร้อยแล้วนะใช้เวลาแค่ ไม่ถึงสิบนาทีเลยนะครับมีเงินหกร้อย บวกแล้วทำไงครับเหมือนเดิมครับบวกแล้วออกแล้วก็เราก็ไปอ่านเค้าไพ่ใหม่นะครับไปหาโต๊ะที่มันเค้าไพ่สวยๆแล้วก็เลือกแทงแค่ไม้เดียวนะครับอ่ะโต๊ะนี้แหละ โต๊ะนี้แหละโต๊ะนี้แหละนะครับโต๊ะนี้นะครับ จะบางมีจะสู้ให้ดูอีกไม้หนึ่งนะครับ โต๊ะสั้นๆแบบนี้ยิ่งเล่นง่ายนะครับโต๊ะสั้นๆแบบนี้ยิ่งเล่นง่ายนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย น้องเขาเกิดอะไรขึ้น คือหาเค้าไพ่สั้นๆแบบนี้ก็ได้นะครับเล่น ถ้ามันออกสีตรงนี้ออกอะไรนะครับถ้ามันตัดสองเม็ดแบบนี้แล้วนะครับท่านสู้สีตรงข้ามได้เลยครับท่านสามารถสู้สีตรงข้ามได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะอ๋อไพ่ออกไม่ได้ยังไม่จบเกมนะครับเปิดนี้ยังไม่จบเกมนะ เดี๋ยวมาดูว่าจะออก banker หรือเปล่า ออก banker แล้วอย่างนี้นะครับ banker ชนะแน่นอน player ไม่มีแต้มนะครับอย่าบอกเปิดเก้าอ่ะ ออก banker แบบนี้นะครับมันมีสู้ player เลยครับ ตามลายไพ่เลยครับท่านอ่านกราฟไพ่ท่านไม่ต้องฝืนอ่า เขาเรียกอะไรไม่ต้องฝืนธรรมชาติครับโต๊ะนี้แม่งมีปัญหาแล้วก็เข้าเล่นมีปัญหาคือคือท่านไม่ต้องฝืนธรรมชาติของกราฟไพ่นะครับกราฟไพ่มันเดินแบบนี้นะครับเห็นไหมอันนี้มันเดินแบบอ่าหนึ่งตัดสองนะครับหนึ่งตัดสองมาใช่ไหมครับมันเดินแบบหนึ่งตัดสองมาท่านก็แทงตามธรรมชาติของเขาไพ่ไปเลยนะครับไม่ต้องไปฝืนไม่ต้องไปสวนนะครับเล่นตามธรรมชาติของเขาไพ่ไปเลยแล้วก็ ถ้ามันออกแบบนี้ครับท่านจะต้องแทงที่อ่า player นะครับท่านจะต้องแทงที่ player ท่านก็สู้ที่ player สี่ไม้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะมันตัดแค่สองเมตรนะครับแล้วมันมาหนึ่งตัดสอง หนึ่งตัดสองอันนี้มันก็เริ่มที่หนึ่งต่อไปมันก็ต้องตัดสองครับถ้าคิดนะครับมันตัดไม่ตัดไม่รู้แหละถ้ามันถ้าบางมีชนะไม้หนึ่งปุ๊บบางมีหนีเลยนะครับไปเล่นโต๊ะอื่นเลยนะแค่นั้นเองครับเทคนิคง่ายๆท่านไม่ต้องไปปวดหัวให้มันยุ่งยากครับแทงตามธรรมชาติของเขาไพ่ไปครับชนะไม่ชนะไม่ต้องไปสนใจครับทบไปให้ครบสี่ไม้ยังไงท่านก็ชนะนะครับ อ่าของมันสิบสองใบของเราสองแต้มนะครับหกเจ็ดมีไหมขอหกขอเจ็ดอ่าถูเข้าไปถูจนดอกหลุดให้มันเป็นเจ็ดไป ถูเบอร์แปดให้มันเป็นเบอร์เจ็ดได้ไหม โอ้โหเหลือสองแต้มโก้งไปโก้งมีไหม โก้ง โก้งอ่ะสวยครับของมันตองสิบของสวยครับของเราบวกนะครับตอนนี้บวกแปดร้อยครับบวกแปดร้อยตองสิบอย่าอย่าคิดว่าจะได้กินครับไม่ใช่ป๊อกเด้งนะ <laughs> ตองสิบไม่ได้กินนะครับบาคาร่านะ โต๊ะนี้มีปัญหาครับเราบวกแล้วเราทำไงครับเราบวกแล้วเราย้ายครับแต่ก่อนอื่นที่จะย้ายนะครับมันซ่อมก็ซ่อมไปเดี๋ยวบางมีจะอธิบายก่อนนะไพ่มันมาแค่สองตัดเห็นไหมครับมันสองตัดหมดเลยนะครับแล้วตอนนี้มันมาตั้งเป็นเขาไพ่นะครับเขาไพ่แบบนี้นะครับเขาไพ่หนึ่งตัดสองนะครับเป็นหนึ่งตัดสองมาแบบนี้นะครับ ทำให้บางมีนมั่นใจว่าตอนเนี้ยมันก็ต้องออกแบบนี้นะครับมันต้องออกแบบนี้ ถ้าเปิดนี้จะให้บางมีนสู้บางมีนสู้ที่น้ำเงินนะครับสู้ที่ player นะแต่บางมีนแนะนำให้ท่านสู้แค่โต๊ะละหนึ่งไม้ครับ คาสิโนออนไลน์ครับมีให้ท่านสู้ เป็นสิบสิบโต๊ะครับท่านไม่จำเป็นต้องไปนั่งแช่เอาชนะอยู่โต๊ะเดียวนะครับท่านเดินเล่นไปเลยครับท่านแค่ย้ายไปเล่นเรื่อยๆเอาชนะแค่โต๊ะละไม้โต๊ะละไม้นะครับถ้าถ้าเล่นแบบนี้ครับยังไงก็บวกครับยังไงก็บวกไม่มีโอกาสแพ้หรอกครับไปนั่งดูเขาไพ่สวยๆก่อนแล้วท่านค่อยแทงนะครับอ่ะ เขาไพ่เปลี่ยนแล้วครับดีนะที่ไม่แทงเห็นไหม อ่ะไปครับไปหาโต๊ะอื่นแทงครับเอาอีกไม้นึงครับได้ครบ หนึ่งพัน พอดีนะตอนแรกว่าจะเลิกแล้วตอนนี้ไม่เลิกแล้วนะครับ แทงต่อดีกว่าเขาไพ่กำลังสวยๆนะครับ หาเขาไพ่สวยๆก่อน โต๊ะมังกรอย่าไปเล่นนะครับแนะนำเลยว่าโต๊ะมังกรอย่าไปเล่นนะเล่นโต๊ะที่มันออกสวยๆอ่ะโต๊ะนี้เนี่ยครับเห็นไหมครับตั้งเขาไพ่มาสวยเหลือเกินนะ แหมทันหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าทัน อ่ะออก banker แล้วนะครับออก banker แล้วสู้ player ครับเปิดนี้สู้ player เห็นไหมครับเขาไพ่มันเดินเป็นปิงปองไปแล้วนะครับเราก็มันออกเหมือนจะออกปิงปองแล้วก็แทงตามปิงปองแค่นั้นเองครับ มันจะตัดก็แทงตามตัด คือบางมีนแนะนำให้ทุกท่านแทงแทงตามธรรมชาติของเขาไพ่นะครับเพียงแต่ว่าแทงย้ำพอมันคิดว่าจะออก player เนี่ยเราจะย้ำอยู่ที่ player อย่างเดียวสี่ไม้นะครับย้ำจนกว่าจะชนะนะครับไม่เข้าใจอะไร add ไลน์ดีบางมีนมาครับ B A N G M E E N หกเก้านะครับบางมีนหกเก้านะ add ไลน์ดีบางมีนมาเดี๋ยวจะอธิบายให้นะครับจะอธิบายให้ฟัง ว่าท่านต้องทำแบบไหนถ้าไม่เข้าใจจริงสมัครเข้าไปอยู่ในกลุ่มของบางมีนเดี๋ยวบางมีนจะนำท่านเล่นเองนะครับอ่ะของเราไม่มีแต้มนะครับ แปดเก้ามีไหมอ่ะห้าแต้มก็ยังดีนะครับโกงไป โกงอ่ะห้าแต้มไทยเกมอีกโอ้ ย้ำที่เดิมครับย้ำที่เดิมนะเราไม่เสียครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับเปิดนี้เราไม่เสียออกไทยเกมเราไม่ได้เสียนะฮะ ย้ำไปที่เดิมครับย้ำไปที่ player เหมือนเดิม นับเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับเมื่อกี้ไม่ได้ไม่เสียก็เท่ากับยกเลิกไปอุ้ย ไม่ทันแล้วนะครับแทงไปแล้วด้วยรัดเกมแล้วด้วยนะครับไปรัดเกมออกมาแล้วด้วยไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปทบไม้อื่นเราก็ได้นะ เดี๋ยวไปทบโชว์ไม้อื่นเลยนะครับนี่ทบทีสองโต๊ะให้ดูเลยนะเปิดที่มารัดเกมแล้วเล่นไม่ได้แล้วนะครับ <coughs> มามาน้องหมวยให้บวกแต่ไม้นี้แหละ บวกไม้แรกไปเลยขี้เกียจทบแล้วบวก หนึ่งพัน ก็จะเลิกเลิกแล้วเนี่ย ตอนนี้ตั้งเป้าไว้สามร้อยถึงห้าร้อยตอนนี้เลยมาถึง หนึ่งพัน แล้วนะโอเคครับสวยแล้วครับบล็อกแปดอ่าสวยๆครับบวกนะครับบวก หนึ่งพัน บาทนะครับตอนนี้บางมีนบวก หนึ่งพัน บาท บวกแล้วทำไงครับบวกแล้วออกนะครับ ออกออกตอนนี้ไม่เล่นแล้วนะครับมันเลยเป้ามาไกลแล้วนะครับตั้งเป้าสามร้อยถึงห้าร้อยบาทอันนี้คือครึ่งเพิ่มมาอีกครึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเล่นแล้วครับไม่จำเป็นต้องเล่นแล้วเลิกนะครับเลิกแล้วท่านก็ไปถอนเงินนะครับทำแบบนี้ครับ คือท่านเห็นว่าเขาไพ่ตัวนี้สวยใช่ไหมครับคลิกเข้าไปนะครับคลิกเข้าไปอ่ะอันนี้ไม่แทงครับสมมติเราแทงแทงแทงเสร็จปุ๊บทบทบทบจนครบสี่ไม้เปิดนี้เราจะสู้แดงเราสู้แดงสี่ไม้ชนะแล้วเราก็ย้ายโต๊ะนะครับสู้แดงสี่ไม้อันนี้แทงแดงครับอันนี้แทงลมให้ดูนะแทงแดงครับอันนี้แทงแดง แดงนะครับแดงไม้หนึ่ง แดงไม้หนึ่งชนะไหมสู้แดงครับ ของเราสามแต้มของมันบล็อกแปดของเราบล็อกเก้าไป โอ้โห แบบนี้คือถ้าทำแบบนี้นะครับอันนี้เรามีไม่ได้แทงนะครับไม่ต้องไปเสียดายอะไรนะครับเราก็สู้แดงไม้สองไปแดงไม้สองอ่ะดูไปเลยนะครับแดงไม้สองชนะไหม อันนี้ก็เอาคลิปแบบยาวๆนะครับสิบห้านาทีไม่เป็นไรนะครับไม่ได้แทงแล้วนะนี่อธิบายแล้วนะครับเพราะอะไรเพราะผมมีบวกแล้วจะแทงทำไมล่ะครับมีเงินอยู่ในกระเป๋า หนึ่งพัน บาทแล้วจะยอมให้มันเสียกลับไปครับไม่เอาครับเอาเงิน หนึ่งพัน บาทไปใช้จ่ายดีกว่านะครับ อ่ะ จะแทงลงให้ดูนี่แหละว่ามันจะออกหรือเปล่านะครับออกแดงหรือเปล่าถ้าไม่ออกก็ทบไปเรื่อยๆทบไม้สี่ใบนะครับทบไม้สี่ใบแค่นั้นเองครับ ถ้ามันไม่ออกไม้นี้ก็อาจจะ อพอนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันเวลามันจะนานครับตอนนี้ก็สิบห้านาทีกว่าแล้วนะสู้แดงไม้สองนะครับอของมันสองสามแต้มของเราอะไร ของเราเจ็ดแต้มสวยแล้วครับโค้งไปโค้งไปเก็บ อ่ะสวยครับเห็นไหมครับบวกไม้สองอีกแล้วนะครับบวกไม้สองอีกแล้วยังไงก็ชนะนะครับเล่นแบบนี้ยังไงก็ชนะครับเห็นไหมครับว่าสี่ภายในสี่ไม้ยังไงท่านก็ชนะแน่นอนนะชนะแล้วท่านก็ทำไงครับชนะแล้วท่านก็ออกแบบนี้ แล้วท่านก็มาดูหน้ารวมครับมาดูหน้ารวมหน้านี้เนี่ยหน้ารวมหน้านี้ว่าเขาไพ่โต๊ะไหนมันสวยท่านก็เลือกแทงโต๊ะนั้นอ่าอย่างโต๊ะสี่เนี่ยก็สวยเห็นไหมมีสองตัดมีสตาร์ทมาที่สามแล้วก็นอกนั้นสองตัดสองตัดหนึ่งสองตัดหนึ่งหมดเลยมีมีปิงปองแล้วก็มีตัดสองตัดสองตัดสองมาครับแบบนี้น่าเล่นนะครับเขาไพ่แบบนี้น่าเล่นน่าเล่นทุกโต๊ะนะครับถ้าท่านคลิกตัวนี้เล่นชนะโต๊ะนี้ไม้หนึ่งท่านก็ย้ายโต๊ะนะครับพอคลิกโต๊ะนี้เขาไพ่สวยท่านก็ไปเล่นโต๊ะนี้ไม้หนึ่งแล้วก็ย้ายโต๊ะเล่นไปแบบนี้เรื่อยๆครับโต๊ะหนึ่งท่านก็สู้สี่ไม้สี่ไม้สี่ไม้ไปเรื่อยๆแค่นี้ครับเทคนิคมีแค่นี้จริงๆครับใครอยากรู้อะไรมากกว่านี้ add ไลน์ดีบังมีมาเดี๋ยวบังมีจะบอกนะครับ อ่ะก็ ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องบังมีนคาสิโนด้วยนะครับตอนนี้มีคนติดตามแค่คนเดียวนะครับไม่รู้ใครเหมือนกันนะครับ <laughs> มีคนติดตามแค่คนเดียวนะครับแต่ไม่ต้องตกใจนะครับช่องเก่ามีคนติดตามเยอะนะครับแล้วไอ้หลักเจ็ดหกพันเจ็ดพันนะครับแต่ช่องเก่าบินไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้ทำช่องใหม่นะครับก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับบางมีจะหาเทคนิคดีๆแบบนี้มาให้ทุกท่านได้ เอาไปลงทุนกันนะครับเพื่อที่ คือบางมีนบอกไว้เลยว่า ถ้ารักที่จะเล่นนะครับคือถ้ามันเลิกไม่ได้นะครับถ้าท่านเล่นแล้วท่านเลิกไม่ได้นะครับท่านเอาหลักการเอาเทคนิคไปใช้ซะนะครับอย่าเล่นโดยไม่มีหลักการไม่มีเทคนิคนะครับโอกาสที่โอกาสที่จะเสียของท่านนั้นแทบจะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่ถ้าท่านเอาเทคนิคดีๆแบบที่บางมีนทำโชว์อยู่ตอนนี้เอาไปเล่นนะครับโอกาสที่ท่านจะได้คืน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านได้แน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเล่นแบบนี้นะครับก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับฝากคติไว้แค่นี้แหละว่า ถ้าไม่มั่นใจอย่าไปเล่นครับถ้ามีเทคนิคดีๆแบบนี้รับรองว่าท่านบวกแน่นอนนะครับแค่นั้นเองครับก็ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีมีเงินใช้กันทุกคนนะครับสวัสดีครับผม
She makes a man wanna speak Spanish. Como se llama? Bonita.